มาเฮ็ดหยังครับผู้สาว
มาเบิ่งผู้บ่าวค่ะ
ผู้บ่าวไส
เบิ่งผู้บ่าวตะกร้อ เบิ่งแล้วมัน มันมีแรง
อืม เพิ่นมานั่งจอบเบิ่งผู้บ่าวเตะตะกร้อเบิ่งเด้อครับ บู๊ย เป็นใดมักบ่แนวนี้
กระชุ่มกระชวย
ว้า <chuckles> เขาเป็นตาแรงดีเนาะ เตะตุ้มตุ้มเลยเนาะ
เป็นตา สุดยอด
<chuckles> อิหยังสุดยอด
เบิ่งแล้วแบบมันมีกำลังใจในการทำงาน
เออ <chuckles>
สู้งานต่อมื้ออื่น
อืม เพิ่น <chuckles> คักแท้น้อเพิ่น
อือ
เฮ็ดตาส้มตาหวานอยู่ข้างสนามนี่เนาะ นะ อืม
หนูบ่ได้มานำผัวเด้อค่ะ อันนี้พี่ชายหนูค่ะ
<chuckles> แหม พู้นแหล้ว อืม มีแต่คนเตะแรงแรง
หม้องนั้นก็สนามบาส
สนามบาส
หม้องนั้นก็สนามบาส
อืม สนามบาสเป็นจั่งใด
เดี๋ยวอีกจักหน่อยหนึ่งเบิ่งตะกร้อเสร็จจะไปเบิ่งบาสต่อ
บ๊าย <chuckles> คักแท้น้อ คักแท้น้อ จั่งแม่นพามาถูกหม้องคักพู้นนะ บ่กล้าเว้า เว้าดังนะครับ เดี๋ยวผู้บ่าวสิได้ยินแล้วเขาสิตื่น <chuckles> ก็เลยเว้าค่อยค่อยนะครับ
บ่อยากกลับบ้าน ที่ต้มกระดูกอ่อนไว้ที่บ้านไม่กินแล้วนะ ดูแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
อ้อ อืม อิ่มอาหารตาแต่อาหารท้องช่างมันเนาะ
สั่ง
<chuckles> เอ้ย